ทำครอบบนรากฟันเทียมให้สวยธรรมชาติแบบ 100% ทำยังไงไปดูกัน เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนี่ยก็จริงๆก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจนิดหน่อยว่า พอดูตอนจบเนี่ยออกมาสวยมากนะครับก็คือเคสนี้เนี่ยคนไข้มาปรึกษา ทำครอบบนรากฟันเทียมกับพี่หมอโชค ตั้งแต่ปี 62 ปีนี้ปี 67 5 ปีที่แล้วเนาะเพิ่งมาเสร็จวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรา plan วางแผนเสร็จใช่ไหมครับเคสนี้เนี่ยน้องอ่ะยิ้มเป็น gummy smile คือเป็นคนที่ยิ้มแล้วเห็นเหงือกเยอะ เราก็เลยคุยกับคนไข้ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เรานะครับควรจะคุยกันให้มันสวยทีเดียว เพราะว่าคนที่ยิ้มแล้วเห็นเหงือกเนี่ยก็อาจจะดูเป็นฟันเด็กยิ้มแล้วไม่มั่นใจนึกภาพเหมือน คนมันเหงือกเยอะอ่ะเขาเรียกนึกภาพคนเหงือกเยอะยิ้มอาจจะไม่สวยไม่มั่นใจ ก่อนทำรากเทียมเนี่ยพี่หมอไม่ได้มองแค่เราจะฝังรากเทียมนะแต่เรามองว่ารากเทียมเป็นหนึ่งใน solution ในวิธีการแก้ไขปัญหาให้คนไข้ แค่นั้นเองแต่ว่าสิ่งที่คนไข้ต้องการเนี่ยการมีฟันก็คือเสริมความมั่นใจแต่นอกจากเสริมความมั่นใจแล้วว่าเหงือกที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะควรแก้ด้วยไหมไหนๆแก้ควรจะมองให้ขาดและทำทีเดียวถูกไหมครับเคสนี้เนี่ยมาตอนแรกคือเหงือกเป็น gummy smile คือเห็นเหงือกเยอะแล้วก็ฟันหายไป2ซี่ก็คือ ตรงซี่ที่2ซี่ที่2ยังเหลืออีกข้างนึงเป็นฟันน้ำนมพี่หมอก็แนะนำตอนแรกอยากทำซี่เดียวด้วยพี่หมอบอกไหนๆคุยกับพี่หมอแล้วเรา plan ทีเดียวดีไหมเรา plan แต่งเหงือกให้มันขึ้นไปให้ฟันมันดูสมส่วนสมอายุขึ้น2คืออีกซี่หนึ่งที่มันพะเงือกพะงาบเป็นฟันน้ำนมเนี่ยเดี๋ยวดูในเอ็กซเรย์ได้เนาะ ก็เคลียร์ออกแล้วทำพร้อมกัน2ซี่ดีไหมคะคนไข้บอก ก็คิดไปคิดมาก็สนใจก็เลย พี่หมอก็เลยส่งไปปรึกษาพี่หมอเสียทำการตัดเหงือก ตัดเหงือกเสร็จทำการฝังรากเทียมพร้อมกันใน visit เดียวกันเสร็จปุ๊บ วันที่จะขึ้นฟันเนี่ยคุยกับพี่หมอเสียว่าการจะขึ้นฟันเขาเรียกว่าเหงือกตรงนี้มัน sensitive เราจะไม่รีบขึ้นเลยนะครับตอนนั้นก็ยังคุยกับพี่หมอเสียว่าถ้าอย่างเงี้ยเราค่อยๆทำดีไหมก็คุยกับคนไข้ด้วยคนไข้ก็ happy คือ เมื่อเราตัดเหงือกเสร็จเนี่ยพี่หมอโชคจะขึ้นฟันเป็นตัวชั่วคราวนะครับบนรากเทียมเนี่ยเพื่อให้ ตัวรากเทียมของพี่หมอเนี่ยฟอร์มเหงือกขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมนะไปดูได้เลยมันจะขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมสวยเลยนะครับแต่ถ้าไม่ฟอร์มมันจะไม่สวยก็คือเขาเรียกภาษาพี่หมอเรียกโมเหงือกขึ้นมาปั้นเหงือกขึ้นมาเพราะฉะนั้นในการตัดแต่งเหงือกเนี่ยรายละเอียดที่เราใส่ให้คนไข้เนี่ยไม่ใช่แค่อ่ะ you ไปตัดมาแล้ว you ขึ้นฟันแล้วทำให้เสร็จไม่ใช่ไม่ได้ทำจบๆกันไป พี่หมอก็เลยส่งพี่หมอเสียตัดเหงือกเสร็จออกมาสวยแล้วก็แต่ว่าฟอร์มเหงือกตรงนี้มันยังไม่รูปร่างอ่ะมันยังไม่ถูกใจที่สุดก็เลยคุยกับคนไข้ใส่ตัวชั่วคราวเพื่อฟอร์มให้มันปั้นเหงือกให้มันขึ้นมาเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เราต้องการได้ไหมพอทำเสร็จปุ๊บคนไข้ happy มากแล้วมันสวย คนไข้ก็เลยนี่ใส่เสร็จตั้งแต่ปี62นะครับ แล้วก็หายไปเลยมาเจอพี่หมอโชคอีกทีวันนี้ ปี 28 ตุลา 2567 5 ปีผ่านไปก็จะเห็นว่าตัวชั่วคราวมันเป็นเหลืองๆนะครับในช่องปากเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ที่ไหนเป็นรากฟันเทียมครับนี่ ให้ถ่ายกัน เฉลยเนาะ5ครับ2ซี่เห็นไหมครับ ซี่นี้แล้วก็ซี่นี้จะเห็นรูเปิดด้านในอยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เคสนี้ที่อยากโชว์คือเหงือกนะครับอันนี้คือวันใส่เนาะแต่บังเอิญว่าเคสนี้คนไข้ใส่ตัวชั่วคราว มาฟอร์มเหงือกแล้วเนี่ย เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคนไข้มีธุระ ก็เลยไม่ค่อยว่างใส่ตัว temp ไปทั้งหมด5 ปี อันนี้คือสภาพ temp คือมันสีมันไปหมดแล้วอะ ใส่5 ปีพวกนี้มีอายุการใช้งานนะครับ temporary เนี่ยข้อด้อยของเขาก็คือจะดูดสีดูดกลิ่นนะครับทีนี้ใช้ไป5 ปีรูปร่างฟอร์มเหงือกหน้าที่เขาคือ ฟอร์มเหงือกให้มันขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเลยเนี่ยขึ้นมาเป็นโค้งๆแล้วมันเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลานะครับซึ่งจริงๆมันได้ตั้งแต่6 เดือนแล้วนะครับแต่ว่าคนไข้ติดธุระก็ ใช้ไปได้เรื่อยๆต่อให้เป็นตัวชั่วคราวก็ใช้ได้นานแล้วก็ มาเปลี่ยนเป็นตัวจริงวันนี้นะครับ สีสันก็จากของเดิมเห็นไหมเหลืองๆมาเป็นของใหม่ก็สวยเลยนะครับตัวชั่วคราวเนี่ยมันเป็น composite นะครับเป็นวัสดุเป็นกึ่งพลาสติกนะครับก็อาจจะ ติดสีได้แล้วก็มีระคายเคืองเหงือกตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเป็นเซอร์โคเนียเป็นตัวจริงเนี่ยเหงือกตรงนี้ที่ยังขึ้นเท่านี้นะเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะสวยกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวไปดูกันทีนี้มาถึงบทสรุปนะครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเคสนี้เนี่ยคือการวางแผนทำครอบหรือว่าทำรากฟันเทียมหรือทำสะพานฟันทำฟันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่หมอคิดถึงนะครับรากฟันเทียมหรือฟันปลอมเนี่ยหรือทุกอย่างเนี่ยเป็นหนึ่งใน solution ในการแก้ไข pain point หรือปัญหาของคนไข้ซึ่งคือความมั่นใจไว้เคี้ยวข้าวไว้อะไรก็ว่ากันไปถูกไหมครับแต่เวลาเรามองแบบนี้บริบทภาพรวมทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่พี่หมอต้องส่งให้คนไข้คือทำเสร็จคือทีเดียวจบจบแล้วจบเลยไม่ต้องมานั่งทำอีกถ้าคนไข้ดูแลดีอยู่ทั้งชีวิตเพราะ อันที่หนึ่งคือเราวางแผนมองให้ขาดว่าตรงนี้เหงือกไม่ดีตรงนี้อีกซี่หนึ่งถ้าทำไม่ต้องมานั่งทำซ้ายทีขวาทีแบบนี้มันทำไม่จบถูกไหมครับเคสนี้ทำจบตั้งแต่ต้นแล้วก็ตัวชั่วคราวที่ให้คนไข้ใส่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันทนจริงๆนะปกติตัวชั่วคราวในอายุการใช้งานประมาณ6 เดือนถึง12 เดือน ไม่ควรจะเกินมากกว่านั้นเพราะว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยมันเป็นพวก composite เป็นพลาสติกนะมันสามารถดูดสีดูดกลิ่นได้ซึ่งแต่แน่นอนมันปลอดภัยนะครับแม้ว่ามันจะมีสีเกิดขึ้นเหมือนฟันปลอมอะสีมันโดนดูดจากวัสดุอาหารที่เรากินไปแต่มันก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับจนกระทั่งคนไข้มาวันนี้เราก็เปลี่ยนจากตัว ตัว composite เป็นตัวจริงให้ ซึ่งการวางแผนที่ดีแบบนี้เวลาการเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ซับซ้อน มาเปลี่ยนรอบที่แล้วคือพิมพ์สแกนเสร็จปุ๊บวันนี้ก็มาใส่ฟันจบเรียบร้อย แล้วดูฟอร์มเหงือกที่ออกมา ต่อให้เป็นตัวชั่วคราวใส่ไป4 ปีเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับตัวเซอร์โคเนียต้องนึกภาพนะตัว composite เนี่ย มันเป็นวัสดุที่มีรูพุนเล็กๆในเนื้อพลาสติก แต่ตัวเซอร์โคเนียมันเป็นเหมือนเพชรมันจะเรียบมาก นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าได้เป็นเซอร์โคเนียตั้งแต่ต้นอ่ะมันสวยกว่านี้อีก เพียงแต่ว่าขั้นตอนการฟอร์มเหงือกเนี่ยมันต้องค่อยๆปั้น ซึ่งเวลาแก้อะไรเงี้ยมันต้องใช้วัสดุที่มันมีการเติมได้ ซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มพลาสติก พวกเรซินพวกอะคริลิกอะไรเงี้ยว่ากันไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราทำตัวนี้มาเสร็จคนไข้ happy แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นตัวจริงมันก็คือสอดคล้องกัน เพราะฉะนั้นในการทำรากฟันเทียมฟันหน้าเนี่ยรายละเอียดของความสวยงามเนี่ยที่คนไข้มักจะมองไม่ถึงคือเขาเรียกว่าเหงือกสามเหลี่ยมหรือว่า embouchure ตรงเนี้ยเราต้องปั้นเหงือกขึ้นมาให้ได้ให้ปิดให้สวย แล้วก็การฟอร์มของเหงือกนะครับ contour ของเหงือก แล้วก็รูปร่างของฟันเนี่ยให้ออกมาธรรมชาติที่สุดนะครับซึ่งพี่หมอคิดว่าเคสเนี้ยถ้าใส่ตัวจริงไปเนี่ยที่วันนี้ใส่เป็นเซอร์โคเนียไปนะครับอีกประมาณ3 เดือน 6 เดือนเนี่ยมาดูเหงือกจะเต็มกว่านี้แล้วจะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน เทปหน้านะครับที่พี่หมอจำคนไข้แล้วถ่ายรูปมาให้ดูได้ว่ามาดูกันว่า ฟอร์มเหงือกจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอีก3 เดือน แต่แน่นอนครับสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังในเทปนี้ครับคือการทำรากฟันเทียมให้สวยเป๊ะเนี่ยรายละเอียดหรือขั้นตอนมันมีเยอะกว่านั้นนะครับก็อยากให้คนไข้เข้าใจว่าในการทำกับพี่หมอโชคเนี่ยบางทีทำไมต้องมี step นั้นเพิ่ม step นี้เพิ่ม หรือบางทีต้องถอนเพิ่มต้องทำตรงนี้เพิ่มเพราะพี่หมอโชคมองว่าหนึ่งในความต้องการของคนไข้เนี่ยไม่ได้อยากให้มีฟันหรือมาเอารากเทียมมาซื้อขายรากเทียมไม่ใช่ สิ่งที่คนไข้มีคืออยากมีความมั่นใจในรอยยิ้ม อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี ที่พี่หมอเซิร์ฟให้ได้ก็คือดูแลให้ได้นะครับรับผิดชอบให้ได้คือการเอาเครื่องมือเหล่านั้นคือรากเทียม การใส่ฟันหรือความรู้เกี่ยวกับฟันเนี่ยใส่เข้าไป เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตมีสุขภาพช่องปากที่ดี มีความสวยถูกใจนะครับก็คงประมาณนี้นะครับ ใครนะครับที่ทำรากฟันเทียมแล้วอยากสวยประมาณนี้เม้นไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ